เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เจอกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวสวน ชาวไร่กันนะคะ ขอเชิญชวนเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ โดยได้โพสต์อัปเดตขอเชิญชวนเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันนะคะ เมื่อพี่น้องเกษตรกรทำการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน ให้แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกรนะคะ หากเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้นให้แจ้งปรับปรุงข้อมูลทุกปีให้เป็นปัจจุบัน เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนและและเป็นข้อมูลการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรรวมถึงเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืช และสนับสนุนโครงการมาตรการภาครัฐต่างๆนะคะ มาดูทางเลือกสำหรับการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ หนึ่ง แจ้งกับเจ้าหน้าที่ โดยยื่นแบบทบกศูนย์หนึ่ง หนึ่ง หน้าสถานที่รับขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรนะคะ ก็จะมีสำนักงานเกษตรอำเภอหรือจุดนัดหมายที่สำนักงานเกษตรอำเภอนั้นๆกำหนดนะคะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ร่วมเป็นหน่วยสนับสนุนเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม สอง ผ่านผู้นำชุมชนหรือตัวแทนอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หรืออกม.นะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ เกษตรกรดำเนินการด้วยตนเองผ่านแอปพลิเคชัน Farm Book เกษตรกรรายเดิมแปลงเดิม ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS ผ่าน e-form ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อีฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สำหรับเกษตรกรรายใหม่แปลงใหม่นะคะ มาดูจำนวนเนื้อที่ขั้นต่ำในการขึ้นทะเบียนนะคะ ข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นนาเกลือ หนึ่งไร่ ผักสมุนไพรไม้ดอกไม้ประดับนะคะ หนึ่งงาน ปลูกพืชในโรงเรือน เจ็ดสิบห้า ตารางเมตร เพาะเห็ดทำผักงอก สามสิบ ตารางเมตร แมลงเศรษฐกิจ สิบถึงยี่สิบ รังขึ้นไปแล้วแต่ชนิดแมลงนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกเจ็ด นะคะ สำหรับพี่น้องเกษตรกรรายย่อยที่มีเนื้อที่ทำที่มีเนื้อที่การเพาะปลูกขั้นต่ำแต่ละชนิดไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ท่านสามารถขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ ต้องมีรายได้ที่คาดว่าจะได้รับจากการประกอบการเกษตร ในเนื้อที่แจ้งขึ้นทะเบียนดังกล่าวในรอบปีเพาะปลูกนั้นๆนะคะ เกิน แปดพัน บาทขึ้นไป รายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอ และสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้านท่านนะคะ ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรแจ้งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบันสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ